ทีนี้เราพาไปแล้วในเรื่องของการกระตุ้นการท่องเที่ยวกันมั่งค่ะคุณผู้ชม โดยททท.ค่ะได้มีการจับมือกับพันธมิตรหนุนการท่องเที่ยวฝั่งอ่าวไทย ชูจุดค่ายเที่ยวใต้สายทะเลและวัฒนธรรม Amazing Go South อ่าวไทยค่ะ โดยนายเทียนชัยชูกิติวิบูลย์ค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรนะคะก็ได้รวมเป็นเกียรติและก็ให้การต้อนรับพันธมิตรด้านการท่องเที่ยวคณะสื่อมวลชนนักเขียนและก็อินฟลูเอนเซอร์ที่ว่าเดินทางเข้ามารวมกิจกรรม Media Fam Trip ในเส้นทางท่องเที่ยวจังหวัดนครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีและก็ชุมพรค่ะระหว่างวันที่ 19 ถึง 22 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เองเพื่อจะเป็นการทดสอบสินค้าและก็บริการทางการท่องเที่ยวและก็จัดทำข้อมูลเผยแพร่ประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวสำคัญต่างๆค่ะเช่นว่าพระบรมธาตุเมืองนครนะคะและก็มีการทำเวิร์กช็อปโกโก้ค่ะที่ Rose Coco Garden เป็นแหล่งผลิตโกโก้รายใหญ่ในอำเภอท่าศาลาศูนย์เรียนรู้โรงไฟฟ้าขนอมนะคะแล้วก็ยังมีพระบรมธาตุสวีวิถีชีวิตชาวประมงโฮมสเตย์ทองต้มใยและก็วัดพระบรมธาตุชัยยาราชวรวิหารสุราษฎร์ธานีเป็นต้นก่อนที่จะมารวมงาน Welcome Reception Amazing Go South Wow อ่าวไทยค่ะเพื่อจะรับฟังการนำเสนอทิศทางและการแผนส่งเสริมการท่องเที่ยวภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยของททท.และการมีการพบปะเครือข่ายผู้ประกอบการภาคอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจากจังหวัดชุมพรนครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีเกาะสมุยเกาะพะงันเกาะเต่าที่ร้าน MD Pizza ที่อำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรค่ะ
มันในภาพนะครับโดยนำร้องสื่อมวลชนนะครับบล็อกเกอร์นักเขียนและก็อินฟลูเอนเซอร์เข้าร่วมในการเดินทางกิจกรรม Amazing Go South อ่าวไทยนะครับเพื่อประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวเมื่อที่บอกนะครับทุกเส้นทางที่ผ่านมานะก็เป็นกิจกรรมดีๆนะครับของททท.ที่จัดขึ้นในช่วงวันหยุดนะ
ค่ะ